สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่อง Bonsai ที่ชื่อว่า Bonsai แก้วแปดริ้วนะครับ Bonsai Thailand นะครับ วันนี้ ผมมาทำโมก โมกลานะครับ แต่มันมีกิ่งที่ไม่ออกตรงตำแหน่งหรือว่ากิ่งที่ไม่ออกตรงจุดที่เรากำหนดไว้ที่เรากะไว้ว่า ว่าจะเป็นกิ่งหลักๆ กิ่ง กิ่งตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้มันไปออกสูง มันไปออกสูงฝั่งนี้นะครับไปออกสูงฝั่งนี้มาก เนี่ยฝั่งนี้ไม่มีเลย แล้วก็ไปออกข้างหน้าข้างหลัง ฝั่งนู้นก็ยังมีออกอยู่ แต่ฝั่งนี้ไม่มีออกเลย เพราะฉะนั้นผมจะต้องใช้วิธีการทาบ นี่ครับผมพอดี กิ่งเนี่ยมันมาจากรากนี้ เนี่ย มันแตกมาจากรากผมก็เลยเลี้ยงไว้ให้มันโต แล้วผมตั้งใจว่าจะจะทาบเข้านี่ นี่จะทาบเอาจะทาบจุดนี้ นี่ครับ เพื่อเป็นกิ่งล่าง นี่ฮะ นี่ครับ อ ของที่ผมใช้คืออุปกรณ์ที่ผมใช้ผมจะใช้ ตัว ตัวสิว นะครับตัวสิว นี่สิวนี่สำหรับ ได้ขนาดพอดีนี่ฮะเจาะเข้าไปในนี้ครับแทงเข้าไป แล้วก็ใช้ตัวนี้ ในเข้าไปว่าผมจะกำหนดก่อนว่า ผมจะตรงไหนดี แต่ผมจะต้องมาร์กก่อน เนี่ยผมจะเอาสักแค่นี้ นี่กำลังสวย นี่ครับนี่กำลังสวยนี่นี่ผมว่าเพราะผมต้องเอาตรงนี้ นี่ ผมก็จะมาร์กไว้เอาสักแค่นี้ นี่ นี่สักแค่นี้ นี่ครับ นี่ตามที่ที่เรา mark ไว้ประมาณนี้ นี่ตรงนี้เรา mark ไว้ นี่ครับ นี่ นี่ นี่ครับเดี๋ยวเราเราก็มา เดี๋ยวเรามาเอาตรงนี้ออก เอาผิวออกก่อน นี่ครับ ค่อยๆทำนะครับให้มันลึกลงไป นี่ อันนี้เราก็ต้อง ให้มันเข้าไปลึกในเนื้อหน่อย โดยใช้เครื่องมือ เบาๆต่อก็ได้ ให้ลึกลงไปเลยนะครับ ลองทาบดู นี่ เดี๋ยวจะไปอีก ลึกอีก จะเอาลึกๆเข้าไปนะเผื่อให้เขาอยู่เลย นี่เป็นการทาบ ทาบตำแหน่งนะครับทาบตำแหน่ง นี่ เสร็จแล้วเราเอาตัวนี้ปาด ให้มีในเยื่อเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราเข้า น่าจะได้แล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยนะครับ ยางมันเยอะเหลือเกิน เสร็จแล้วก็ดูประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นี่เดี๋ยวเราก็มานี่ฮะมา อันนี้ออกตรงนี้ออก นะปาดตรงนี้ออก ขุดตรงนี้ นี่ฮะ เสร็จแล้วเราก็ดู ประมาณนี้ นี่ครับประมาณนี้แล้วก็ ผมจะใช้ไอ้เทป ตัวเทปพันสายไฟ ตอนนี้เราก็ เอาให้แน่นเลยนะครับเพื่อนๆ รัดให้แน่นเลยเพราะว่าเราเราต้องทิ้งไว้นานนะครับ ถ้าสายไฟมันก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าสายไฟเนี่ย ไอ้เทปพันสายไฟเนี่ยมันมันเหนียว เราสามารถดึงรัดได้ ดึงรัดได้ได้นะเต็มที่นี่ฮะ รัดเลย แล้วมันเป็นยางตรงนี้มันเวลาไม้โตขึ้นเนี่ยมันก็จะยืด ยืดตามไม้ นะครับค่อยๆไล่ขึ้นมา เนี่ยค่อยๆไล่ขึ้นมาเพื่อนๆเนี่ยค่อยไล่ขึ้นมา เรียบร้อยนะครับ ง่ายๆนะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วก็ บริเวณเนี่ยเพื่อนๆสังเกตไหมเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆต้อง ต้องเอาซิลิโคนปิดเลยนะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเอาซิลิโคนเนี่ย น้ำจะไม่ไหลเข้าไปเวลาเรารดน้ำเวลาฝนตกถ้าน้ำมันเข้าไปได้เนี่ยมันจะเน่า นะเพื่อนๆผมจะใช้ซิลิโคน นี่ครับการการเรารดน้ำน้ำเข้าไปเฉยๆเพื่อน นะครับ ง่ายๆครับ เอา หา วัตถุดิบที่ใกล้ตัวเราเอามา ใช้ประยุกต์ใช้นะครับเนี่ย นี่ก็ได้แล้วแล้วเนี่ย เนี่ยเราก็ทิ้งไปเลยเพราะเดี๋ยวเราก็ทิ้งกิ่งนี้มาอีกอันหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้อ่า อันนี้อย่างผมก็ได้ใช้ใช้ลวดก็ได้นะครับใช้ลวดแล้วใช้ตะปูก็ได้ได้หมด ได้หมดนะครับ แต่อันนี้ผมเอาแบบที่ของที่ผมมี นะครับเอาของที่ผมมีง่ายๆ เดี๋ยวกันน้ำหน่อย เดี๋ยวพอแห้งแล้วก็ น้ำก็ไม่เข้าแล้ว อืมโอเคเรียบร้อย นี่ก็เป็นโมก โมกลานะครับ เป็นไม้ ธรรมชาติ นะครับไม้ขุดมาจากธรรมชาติ ทำต่อโอเคครับผมเรียบร้อยครับผมแล้วเพื่อนๆลองเอาไปเอาไป ที่ ที่มันไม่มีกิ่ง ออกในตำแหน่งที่ที่เราต้องการเนี่ยใช้วิธีการติดตาก็ได้เสียบก็ได้ทาบกิ่งก็ได้นะครับวันนี้ผมมาลองทาบกิ่งดูนะครับผม ยังไงขอบคุณมากนะครับที่รับชมจนจบนะครับไว้โอกาสหน้า มีเทคนิคดีๆแล้วเราจะนำมาเสนออีกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ